นี่ครับคนอวดผีเหรอนะครับ ผีที่ไหนอะ เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่า โอเคป่ะ เคยเห็นเนี่ยเคยดูอ่ะผีท่อ <laughs> อ้าวเดี๋ยวผมพาไปดูนี่แม่งมืดจริงไม่เคยมีใครกล้าเดินเข้าไปนะนี่เรื่องจริง เดี๋ยวผมพาไป ไหนๆพวกเราก็ดีดแล้วนี่เดี๋ยวผมพาไปเลย นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าทางผีผ่าน ท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้ นะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้นะครับนี่เขาเรียกว่าทางผีผ่าน นะครับ คนจะไม่ค่อยเดินกันครับยามค่ำคืนนะครับมีแต่ผี นะครับ เบาได้ก็เบาน้องตี นะครับเบาได้ก็เบารู้ว่าอยากสนุกนะครับ <laughs> นี่ครับอย่าไปคอมเมนต์อะไรอีกนะลูก เล่นได้ด่าได้สนุกเฮฮากันไปแต่อย่าไปกล่าวหาใครนะครับอย่าไปว่าใครไม่เอาลูก ให้ฮา เอาให้สนุก นี่เดี๋ยวกูพามึงไปหลอนไอ้ตี ตีเดี๋ยวกูพามึงไปหลอน เดี๋ยวกูดูก่อน กูก็ไม่กล้าออกไปเหมือนกันนั่นรถผ่านไปแล้ว ไอ้เหี้ยกูกลัวผีดักอยู่เลย สัตว์ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน นะครับหลวงโอมยังไม่นอนอีกเหรอ นะครับพี่บ่าวยังไม่นอนอีก เดี๋ยวดูก่อนดูซ้ายก่อนมีเปล่า นะครับเอานี้ไปดูก่อนแป๊บนึง ไม่มี ทางนี้อ่ะ ไม่มีอันนี้อะไร อันนี้อะไรอ๋ออันนี้วินมอไซค์ไม่เป็นไรออกไปได้ ค่อยๆออกไป นี่ใคร เฮ้ยไอสัตว์ตำรวจหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน ไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะใช่เดี๋ยวดูก่อน ตำรวจหรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่เว้ยไอสัตว์อยู่แถวๆนี้สักไม่ดีเว้ยไอสัตว์ ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน <laughs> ถอย หลบข้างเสาไม่มีใครเห็นฟึบนี่เนียนไหมนี่หลบข้างเสา เอ๊ไงหลบข้างเสาเนียนน่ะไม่มีใครรู้หรอก ใส่ฟ้าจอด สักพักโดนล็อก ตำรวจมาวิธีขั้นแรกคือเราต้องปีนเสาไฟฟ้า นั่นไฟดับแล้ว เหี้ย <laughs> ไม่มีใคร หลบอยู่ข้างเสาไม่มีใครเห็นแล้วหรอก เชื่อเหอะ <laughs> หลบ แป๊บนึง เฮ้ยมีรถมาฟุ๊บนี่ไงเนียนนะเนียนนะโอ้ยไงมีที่หลบด้วยสัตว์ <laughs> ค่อยเอาไอ้นี่ออกไปดู โล่ง เนี่ยประเทศไทยโล่ง ผ่านดูอีกฝั่งนะ อีกฝั่งก็โล่ง สบาย ชิวๆ <laughs> โล่ง เสียงหวอยังไม่หมดไปเลย ยังระแวงอยู่ ใจเย็น ค่อยๆเอาเลยสัตว์มีรถมอไซค์มาหลบก่อนฟุบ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 เนียนนี่มีเนียนมีเนียน แล้วหลบอยู่ข้างเสา ไม่เห็นใครหรอก นั่น ไปนะอุ๊ยรถฝั่งนี้มาหลบ หลบนี่ ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอก อ้าว แม่ นี่เว้ยมีคนปิดไฟให้เว้ย ครับค่อยๆเดินออกมา ดีนะมีคนปิดไฟให้ โอ้โหรถแม่งเยอะ เดี๋ยวเราลงท่อเลยดีกว่าท่อมีเฮ้ยรถมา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 หลบ โอ้โหไอสัตว์ทางนี้เห็นเต็มเต็มเลย เฮ้ยรถมาไอสัตว์เฮ้ยหลบเร็ว เฮ้ย หลบเร็ว ไม่ได้ช่วงนี้มันดีดโถ่เอ้ย <laughs> นะครับเดี๋ยวพลังธรรมตอบพลังธรรมก่อน นะครับตอบพลังธรรมก่อนอ้าวเฮียกูให้ตอบพลังธรรมปักหมุด เดี๋ยวกูปักหมุดแป๊บหนึ่ง ดูหาพ่อมึงเหรอ <laughs> ไอ้สัตว์ <laughs> ฮะพลังธรรมชาติ ปัญญาอ่อนแล้วดูหาพ่อมึงเหรอว่ารถหวอมาแล้วไอ้สัตว์ <laughs> ผมจะด่ามึงอะนั่นไอ้สัตว์รถหวอมาแล้ว หลบก่อนไอ้สัตว์รถหวอว่าอ๋อไอ้สัตว์แท็กซี่โอ้ยเฮ้ยมึงก็พากูหลอน เย้ย ไม่เป็นไร ไอ้สัตว์มีท่อไว้ทำไมล่ะ ลงท่อไอ้สัตว์ยังไงก็ไม่เห็นกูหรอก กูลงท่อแล้วยังไงก็ไม่เห็นกูหรอก <laughs> ไอ้สัตว์โผล่ขึ้นไปดูนิดนึงอันแน่อยู่ไหน ไม่ได้แดกกูหรอก ฟุบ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 หลบอยู่หลังท่อ ยังไงก็ไม่ได้แดกกูหรอก ไอ้สัตว์ <laughs> ไม่ต้องกลัวเราอยู่ในท่อยังไงก็ไม่เห็นเราหรอก ยังไงเป็นไงงงดิตัดงงกันเลยงงก็เป็นไก่ตาแตกเลย ครับหลบไว้หลบไว้หลบไว้ ไอ้สัตว์นะไม่ได้เห็นกูหรอก <laughs> กูอยู่ในท่อแล้วแม่งไม่รู้ซะแล้วไอ้สัตว์ขบวนการเต่านินจา <laughs> ไอ้สัตว์นี่แหละในประเทศไทยแม่งก็มีขบวนการเต่านินจาเว้ย เห็นนะไม่ได้แดกกูหรอก เห็นนะ เห็นนะ ไม่ได้แดกกูหรอก ไปดูฝั่งนี้ก่อน ไอ้สัตว์ฮะโปร่ง โปร่งเฮ้ยยังมีรถทางนู้นคันหนึ่งเว้ย เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวค่อยโผล่ไปใจเย็นๆ ไอ้สัตว์มีป่ะฝั่งนี้ไม่มีฝั่งนี้โล่งเว้ย ฝั่งนี้โล่งเว้ย โอเคออกได้แล้วเว้ย ออกได้แล้วเว้ย โอ้โห สัตว์ถนนโล่งเฮ้ยรถมาทางนี้หลบเร็วเฮ้ยหลบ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  หลบหลบ รถมาหลบก่อน แอบข้างเสาไว้ รถอะไรวะ รถอะไรวะ อ๋อแท็กซี่ พอ ขี้เกียจละ เหนื่อย ไปกลับบ้านกับช่องนอนกันเถอะพวกเรา ไม่มีอะไรทำไง เดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวเหงื่อออกต้องไปนั่งอาบน้ำอีกเฮีย เนี่ย ไป นี่ครับพาคินมันถามมาเพื่ออะไรแล้วมึงมาดูเพื่อคุยอะไรไอ้เหี้ย มึงจะถามว่าเพื่ออะไรวะปู่มึงถามมึงอะดูทำคุยอะไรไอ้สัตว์ มึงถามมึงต้องคิดด้วยที่เขาจะตอบกลับมาด้วยนี่ไม่ใช่มึงจะถามเอาแค่ความคิดแบบสั้นๆมึงต้องคิดว่าเวลามึงจะคอมเมนต์มึงต้องคิดว่าเขาจะต้องตอบแบบไหนด้วยไอ้สัตว์มึงมาถามเขาอย่างนี้กูถ้ากูบอกว่านะครับถ้ากูบอกว่าเฮ้ยกูทำเพื่อความบันเทิงกูทำเพื่อให้มึงพูดมึงสนุกและถ้ากูถามมึงตอบกลับแล้วมึงอะดูทำเหี้ยอะไร มึงก็ต้องตอบกูว่าไงรู้ยังเพื่อความสนุกเหมือนกัน เข้าใจเปล่า นะครับ น้องตีอ๋อพวกนั้นมันจบกับพี่ไปแล้วน้อง นะครับไม่เห็นอ่ะมันเงียบไปผิดปกติไม่สังเกตบ้างเลยเหรอไอ้พวกนี้เป็นยอมคนที่ไหนอะ ครับพาคินบอกกูน่าจะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่เฟซบุ๊กกูจะไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนไอ้เหี้ยก็เงินกู เน็ตก็เน็ตกูไอ้เหี้ยมึงจะมาสั่งกูได้ไงอะ สดจริงเนี่ยหาว่าผมแม่งไม่สด นี่ผมนี่แม่งสดของจริงตำรวจผมเคยกลัวนี่ โอ้โห ไหนหวอเหวอมาเหอะไม่สนใจอ่ะมันรู้ซะบ้าง นี่มหามุนีนะ <laughs> เดี๋ยวกูพางไปรั่ว กลัวเหรอมึงกลัวมึงหลบไปเฮีย นี่กูของจริง ไหนดูเลยตำรวจเยอะเหรอ ไหนดูเลย อ้าวดูกันเลย อ้าวไอ้เหี้ยเอาแล้ววอหนึ่งวอหนึ่งเรียกวอสองทราบเปลี่ยนนะครับตอนนี้นะครับวอห้า นะครับเหตุการณ์ตอนนี้นะฮะรถชนกันเป็นร้อยเลยฮะ นี่ฮะรถหวอวิ่งไปนี่แล้วโอ้โหนะครับไปแล้วครับหนึ่งคัน เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูเลยฮะเอากันแบบสดๆร้อนๆไปเลย เฮ้ยมาอีกคันแล้วมาอีกคันแล้วมาอีกคันแล้ว ไอสัตว์นี่กูจะโดนตรวจเยี่ยวไหมเนี่ย อ้าวมาอีกคันแล้วมาอีกคันแล้ว เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู นะครับตอนนี้นะฮะรถชนอยู่ที่นะฮะตลิ่งชันนะ ครับชนกันละนาวเลยฮะ นะครับวิ่งเลยตำรวจมาไอ้เหี้ยเกม <laughs> ดีจ้ะไม่มีอะไรทำ โอ้ย แล้วไปยังไงอ่ะ อ๋อสะพานลอยไงเดี๋ยวไปดูสะพานลอย นะครับ
บอกรถเรียกว่าเห็นยางบอกว่ารถกู้ภัยหรือไงเนี่ยยางระเบิดแล้วชนมอไซค์เนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็ซัดแล้วก็บันยางระเบิดแล้วก็เป๋ไปชนฟาดไปหลายคันเลย
อ๋อ โอ้ โอ้โห นะครับตอนนี้ต้องบอกก่อนนะฮะสถานการณ์นะฮะไม่สู้ดีนะครับ รถเกิดอุบัติเหตุนะครับยางระเบิดมั้งครับเสียหลัก นะครับฝั่งโน้น นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะฮะชนกันละนาวยับไปเลยฮะ
เดี๋ยวอุบัติเหตุตายเหรอครับพี่
ครับครับครับ ตายครับนะครับมีผู้เสียชีวิตแน่นอน นะครับเพราะว่ารถชนแรงมาก นะครับผมต้องบอกก่อนนะฮะอันนี้สดๆร้อนๆเลยนะฮะจากมหามุนีข่าว ไปแล้วฮะ นะครับไปแล้วนะฮะ นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้าง นะฮะ มึงก็จะให้กูปีนเสาดูอย่างเดียวเลย
เที่ยวไหนวะ
ฮะ
ข้ามไปฝั่งนู้นน่าเกลียด
ได้ ครับผมที่ตลิ่งชันครับพี่ นะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับ หลายศพ ครับยาวเลยนะฮะชนกันยาวเลย
เอ้า ยาวเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าไม่รู้
ไม่เขาจะ